ครับ ตอนนี้แอร์ผมเสียนะครับ มีแต่ลม อย่างเดียวเลย เนี่ยแอร์ไม่เย็นนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ ตอนนี้ท่านได้พบกับ ช่อง พ่อต้นตาล Channel กับช่องกุสุมาพาเพลินนะครับ นี้ผมจะมา พูดถึงแอร์ ตามบ้านนะครับ อันนี้คือ front เนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ แต่ข้างนอกเนี่ยเป็นพนา ตอนนี้ แอร์มันไม่เย็นครับ มีแต่ลมเนี่ยลมมีแต่ลมเลยนะครับ ลมเป่าเหมือนทำท่าเหมือนจะเย็นละ แต่ไม่รู้สึกถึงความเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างนอกมันเป็นยังไง ข้างนอกก็ เหมือนจะปกติ มีเสียงแอร์ทำงาน เนี่ย แต่เหมือนพัดลมจะไม่ทำงาน เดี๋ยวผมให้ดูพัดลม ว่ามันทำงานป่ะ ผมก็ไม่ชัวร์ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องถอดน็อตเนี่ยครับ1 2 3ประมาณ 3-4 ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวก็มาดูกัน ครับ ว่า จะยังไง ผมซ่อมแบบบ้านๆนะครับ ก่อนจะทำอะไรก็ ปิดเบรกเกอร์ ปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ผมเปิดแอร์ขึ้นมานะครับ นี่ ตัวที่เราต้องการใช้มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ 2 ตัว ดูกัน ว่าต้องทำไงต่อ พัดลม ดูแล้ว สภาพปกติ เห็นไหมครับ เห็นซีไหมครับ มี2 ตัวเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้ผมเปิดแอร์แล้วนะครับ เปิดแอร์ตัวคอยเย็นข้างในเนาะ เพิ่งเปิด เสร็จแล้วเนี่ยมาดู นี่ครับ พัดลมไม่หมุนเนาะ ทำไมไม่หมุน หมุนแล้วครับ นะ มันจะหน่วงเวลานะครับในการหมุน แต่นี่คือมันเหมือนมันหมุนช้า กว่าปกติเนาะ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนคอย ตัว cap นะครับไม่เปลี่ยนคอยเปลี่ยน cap นะครับ2ตัวนะ มี cap run กับ cap start นะ แต่เหมือนได้เปลี่ยนทีเดียว2ตัวเลยจะได้ ไม่ต้องเปลี่ยนอีก ซึ่ง cap ตัว หนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ น่าจะรวมๆแล้ว2ตัวก็น่าจะไม่ถึง200อ่ะ200อาจจะมีทอนนะครับ ตอนนี้ให้ดูแค่นี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าต้องใช้แคปเบอร์อะไรก่อนจะทำอะไรก่อนจะ ก็ถ่ายรูปไว้ ครับ ก่อนจะถอดสายถอดอะไรนะครับถ่ายรูปเอาไว้ก่อน จะได้แบบว่า ไม่มางงทีหลังว่าจะต้องอะไรบ้างนะ งั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะต้องยังไงต่อมีสายอยู่ไม่กี่เส้นนะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ เป็นมือถือเนาะ ก่อนจะถอด ครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับได้มาแล้วนะครับตอนนี้มี cap อยู่2ตัวนะ ตัวนี้ cap run เนาะ ตัวนี้ cap start ขนาดมันจะต่างกันเนาะมี3ขั้วเหมือนกันนะครับ โอเคเห็นไหม เวลาใส่ก็คือขั้วสีเดียวกัน มันจะคู่กันนะ ขั้วต่างสีก็จะ แยกไว้เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมขั้วสีเดียวกันมันจะอยู่คู่กันเนาะ ขั้วต่างสีมันจะแยกไป นะครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตัวนี้ แคปตัวนี้นะครับเราต้องดูที่ นี่เนาะ ตัวนี้เป็นแอร์ 13,000 BTU จะอยู่ที่30 ไมโครฟารัดนะ นี่ครับ30 UF เนี่ย U ตัวเล็กเนี่ยนะครับ โอเคเราต้องซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ คือ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เลยแต่ว่าขอให้เป็นเขี้ยวอย่างเงี้ย นะ เสร็จแล้วตัวนี้เหมือนกัน นี่ เห็นไหมครับไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับ2นะเห็นไหมครับ แดดแสงแดง2ไมโครฟารัดเนาะ2ไมโครฟารัดโอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละไปให้ร้าน แล้วเดี๋ยวเรา กลับมาใส่ จะมาดูกันว่าแอร์จะเย็นไหม โอเคแค่2ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเรียกช่าง ถ้าน้ำยาไม่ขาด อาการจะมี2อย่างนะครับ 1คือแอร์มันไม่เย็นมี2อาการ ก็คือประการแรกก็คือ พัดลมมันหมุนช้านะ ประการที่2ก็คือน้ำยาแอร์ขาด ใช่ไหม นี่ผม ให้ดู ไม่ใช่งูนะครับ เห็นไหม จระเข้จูเนียร์ครับผม เรามีของแปลกให้ดู เดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อก่อน ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวพอผมซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยว ผมจะมาใส่ให้ดู นะครับ ตอนนี้เราถอดออกมาแล้ว ถอดออกมาหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ไปซื้อมาใส่อย่างเดียว จบ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ ฝนจะตกแล้วผมต้องรีบไปแล้วล่ะ
ครับผมไปซื้อมาแล้วนะครับ ผมได้แบบ สีขั้วตัวสีดำนะครับ เป็นสีขั้ว ขั้วที่เหมือนกันก็จะคู่กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำไปใส่ใน แอร์เหมือนเดิมนะครับ
ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้ผมเปิดแอร์ละ จะดูว่ามันจะเย็นไหมนะครับ เพิ่งเปิดเนี่ย นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ปิดฝาเครื่อง รอมันสตาร์ทก่อนนะครับ ตอนนี้พัดลมยังไม่สตาร์ทนะครับ จะหน่วงเวลานิดนึง สตาร์ทแล้วนะครับ พัดลมหมุนละ หมุนแรงมากครับ มาดูแอร์ เดี๋ยวต้องลองดูไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยว ทิ้งไว้สัก5 นาที เดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ครับกลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผม test ไป ได้สัก ประมาณ10 นาที ครับ เปิด 10 นาทีที่ 24 องศานะครับ แอร์ทำงานปกติเนาะไฟติด โอเค ตอนนี้นะครับก็คือ มีความเย็น และ เพราะจริงๆตอนที่ล้างแอร์เนี่ย ผมให้ช่างแอร์เติมน้ำยาไปแล้วไง ผมก็เลยคิดว่าน้ำยาไม่น่าจะขาด ก็เลยมาเปลี่ยน เป็น ตัว capacitor แทนนะครับ โอเค ก็ ขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในช่อง พ่อต้นตาลสไตล์ Channel นะครับ กับช่องกุสุมาเพลินพุงนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ